สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามช่อง เลขเด็ดคนชอบคิด นะครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับการคำนวณตัวเลข วันที่ สิบหก มิถุนายนงวดหน้านะครับ ใครที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้ติดเลขกลุ่มนี้เอาไว้นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ นี่คือเลขที่เราคำนวณให้งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนั่นเอง จดเอาไว้ดูได้นะครับ แต่ทีนี้ เลข สิบห้า ชุดตรงนี้ เรามีวิธีคิดวิธีตัดตัวเลขจะเหลือแค่ สาม ชุดเท่านั้น เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับวิธีการคิดนะครับ ใครที่ชอบคำนวณตัวเลข ลองฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกัน นะครับ ผมจะย้อนวิธีคิดให้ดูสักสองงวด ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็จะทำงวดหน้าให้เลยว่า คิดยังไงได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ อย่างเช่นวันที่สองพฤษภาคมเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง เลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองเรานำมาตั้ง ฝั่งหลักสิบ เลขที่ออกคือศูนย์ หกหลักสิบเป็นเลขศูนย์นะครับให้ทุกคนนำเลขศูนย์ มาตั้งคำนวณนั่นเอง หนามยอกเอาหนามบ่งนะครับ ฝั่งหลักหน่วยนะครับ เป็นเลขหกเราก็เอาเลขหกมาตั้งคำนวณนั่นเอง แบบนี้ ทีนี้ตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้นะครับ ฝั่งหลักสิบให้วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบสองตัวล่างและหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า ให้เราใช้จุดนี้ทุกงวดเลยนะครับหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับวงหลักแสน หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า นะครับจะคล้ายๆกันนะครับตำแหน่งนี้ จะคล้ายกันนะครับมีอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างออกไปแค่นั้นเองจำง่ายๆเราก็นำตัวเลขมารวมกันจะได้สี่นะครับมาตั้งบวกกับเลขที่ออกไปแล้ว ตัวเลขรวมกันจะได้ห้ามาตั้งกับเลขที่ออกไปแล้วนั่นเอง บวกกันได้สี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนะครับมีห้าตัวนะครับหลักสิบ หลักหน่วยบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มสามนะครับจะได้สี่ เพิ่มสามจะได้เจ็ดและได้ศูนย์นั่นเองนะครับ เพิ่มครั้งละ สามแต้มนั่นเอง แบบนี้ และตัวที่เราบวกได้เราจะไม่เอานะครับตัวแรกเราใช้เลขสี่เลขเจ็ดเลขศูนย์ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง แต่ทีนี้ ถ้าจับคู่กันจะได้สิบห้าชุด ที่จริงสิบห้าชุด ก็ยังเสี่ยงได้นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้เราถูกได้หนึ่งในร้อยนะครับมีหนึ่งร้อยประตูนั่นเอง แต่ทีนี้หลายๆท่านอาจจะมีทุนทรัพย์น้อยนะครับ เราสามารถตัดเหลือแค่สามชุดได้ เราจะเลือกหลักสิบมาแค่ตัวเดียว เราก็ตั้งหลักสิบที่ออกมานะครับมาตั้ง อีกตัวที่จะบวกก็คือเลขแปดนั่นเอง เราก็นำเลขศูนย์กับแปดบวกกันจะได้แปดนะครับ แปดให้บวกไปห้าแต้ม <coughs> ให้บวกไปห้าแต้มจะได้เลขสามนั่นเอง ทุกครั้งนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็บวกไปห้าแต้ม วิธีการเลือกให้ทุกคนนะครับเลือกตัวที่ ซ้ำกันนั่นเองนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ฟันธงไปที่หลักสิบ เราก็เอามาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกเอาไว้นั่นเอง ก็จะได้เลขสองตัวล่าง สามคู่นั่นเองนะครับเราคำนวณจากสองพฤษภาก็ไปออกวันที่ สิบหกพฤษภาคมออกแปดเจ็ด นะครับเรามาดูเลขที่เราคำนวณนะครับเลขห้าตัวนี้เราเลือกถูกต้องคือแปดนั่นเอง และหลักหน่วยจะมีเจ็ดตัวหนึ่ง แบบนี้เราก็นำสลากที่เราเลือกมาไปขึ้นรางวัลได้ นะครับ งวดถัดไปเราจะคำนวณอีกเราก็เอาข้อมูลที่ออกแปดเจ็ดมาคิด หลักสิบออกเลขแปดเราก็ตั้งเลขแปดคำนวณนะครับ แบบนี้หลักหน่วยออกเลขเจ็ด ตั้งเลขเจ็ดคำนวณนะครับ จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับเราวงตรงนี้ และหลักสิบครั้งที่หนึ่งนั่นเอง จะเหมือนกันนะครับจุดนี้จำง่ายๆนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งฝั่งหลักสิบจะเป็นหลักสิบสองตัวล่างนะครับฝั่งหลักหน่วยจะเป็นหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง บวกกันได้สิบนะครับคือศูนย์นะครับไม่มีตัวทดนะครับ บวกกันได้สี่นะครับ บวกเลขให้ถูกต้องนะครับตรงนี้บวกกันได้แปดนะครับแปดเป็นเก้า เป็นศูนย์เป็นหนึ่งและเป็นสองนั่นเองนะครับ เลขห้าตัวนะครับฝั่งหลักสิบ ฝั่งหลักหน่วยได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับเพิ่มสามนะครับได้สี่ ได้เจ็ดและก็ได้ศูนย์นั่นเองนะครับเพิ่มครั้งละสามแต้มนะครับผมตรงนี้ และตัวเลขที่เราบวกได้เราจะไม่เอานั่นเองแบบนี้ นะครับทีนี้เราจะไปเลือกหลักสิบมาแค่ตัวเดียวเราก็ตั้งเลขแปดเลขที่ออกไปแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับงวดนี้บวกกันนะครับจะได้เก้านะครับ ตรงนี้ นะครับเราก็บวกกันนะครับแปดบวกเก้า สิบเจ็ดนั่นเอง เพิ่มไปห้าแต้มนะครับจะได้สิบสองก็คือสองนั่นเอง ทีนี้เลขทั้งหมดห้าตัวก็จะเหลือแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมาคือตัวที่ ซ้ำกันนั่นเองแบบนี้ เอาสองมาวางข้างหน้านะครับ เป็นสอง สี่ สอง เจ็ดและสอง ศูนย์นั่นเองก็จะได้สามชุดแบบนี้ คำนวณจากสิบหกนะครับพฤษภาออกวันที่ หนึ่งมิถุนายนงวดที่เพิ่งออกไปนะครับสองศูนย์นะครับ สองศูนย์นะครับแบบนี้เราเลือกถูกต้องนะครับ นี่คือเลขที่ถูกนั่นเอง แบบนี้ นะครับ ตามที่ผมได้ทำให้ดูหวังว่าทุก คนคงจะพอเข้าใจนะครับทีนี้ใครที่สนใจนะครับอยากได้สูตรไปไว้คิดเองนะครับผมจะส่งไปให้นะครับ ช่องทางการติดต่อนี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด เก้า หก สาม เก้า แปด นั่นเอง นะครับอยากถูกรางวัลอยากถูกหวยก็ติดต่อเข้ามาได้ ผมจะส่งสูตรไปให้ทั้งสูตรสามตัวและสองตัวนั่นเอง เพราะว่าสูตรที่ส่งไปจะมีความชัดเจนนะครับทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับ รวมถึงจุดนี้ด้วยนะครับนี่คือจุดสำคัญที่เราต้องรู้เพิ่มเติม นะครับจะบอกไปด้วยว่าเอาตัวไหนมาวางนั่นเอง เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มาแนะนำหรือให้ใครไปเล่นนะครับโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับ เราไม่แนะนำอยู่แล้ว นะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดวันที่สิบหกมิถุนากัน เราคำนวณงวด ที่ออกไปคือสองศูนย์นั่นเองนะครับ เลขสองหลักสิบเอามาตั้ง เรามาดูในแต่ละหลักว่าได้ตัวไหนบ้างเลขศูนย์ หลักหน่วยมาตั้งนะครับ วงหลักแสนกับหลักสิบที่หนึ่งนะครับ แสนกับสิบที่หนึ่งจะเป็นจุดเดียวกันนะครับอีกจุดหนึ่งฝั่งหลักสิบจะเป็นหลักสิบสองตัวล่าง หลักร้อยที่สองเลขหน้านั่นเอง ห้า สองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้า ได้ศูนย์นั่นเองแบบนี้ นะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์นะครับตัวนี้บวกกันได้ สามนะครับสามเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกและเป็นเจ็ดนั่นเองนะครับมีปากกากระดาษจดเอาไว้ดูได้นี่คือหลักสิบงวดหน้านะครับ ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์เป็นสามนะครับ สามเป็นหก หกเป็นเก้านั่นเองนะครับเพิ่มครั้งละ สามแต้ม นะครับ ตรงนี้เราจะไม่เอานะครับสรุปแล้วนะครับหลักหน่วยที่เราฟันธงจะเป็นสาม หก เก้า ถ้าจะไปซื้อล็อตเตอรี่ให้ติดไว้ และหลักสิบให้ติดกลุ่มนี้ไว้ นะครับ และนี่คือเลขที่ผมได้จับคู่ฟันธงให้นั่นเอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้จะเป็นหลักสิบนะครับ สาม หก เก้า จะเป็นหลักหน่วยนั่นเอง นะครับจดเอาไว้ดูได้ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าจะตัดให้เหลือสามชุด นะครับถ้าจะตัดให้เหลือสามชุดนะครับ เราต้องรู้อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นั่นเอง นะครับผมจะเฉลยไปกับสูตรที่ส่งไปให้นะครับ เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับเลขห้าตัวนี้ตัวนี้ จะเป็นคำตอบนะครับ เอามาวางข้างหน้าแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบคิดชอบคำนวณอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด เก้า หก สาม เก้า แปด นะครับผมอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านๆมาก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ เราคิดค่าจัดทำและค่าดูแลกันงวดละหนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะครับติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรการคำนวณนะครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เราไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องเลขเด็ดคนชอบคิด เรามีสูตรดีสูตรเด็ดมาแบ่งปันกันทุกงวดไปนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันนะครับเป็นน้ำใจที่ถูกในงวดที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปจงโชคดีนะครับไม่เจ็บและไม่จนนะครับ สวัสดีครับ